ไม่ได้มามอมเมานะคะ แต่มาบอกวิธีการถอนเงินจากฉลากที่ถูกแค่นั้นเองค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาบอกถึงความโชคดีของเราจ้า เราซื้อฉลากดิจิตอลของรัฐบาลที่อยู่ในแอปเป๋าตังนะคะ วันนี้เราถูกฉลาก เสร็จแล้ววันนี้เราจะมาบอกวิธีเอาเงินออกจากฉลากมาใส่แอปเป๋าตังเราจ้า พอเราเข้ามาแอปเป๋าตังแล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักค่ะ จิ้มตรงที่บริการจ้า แล้วจิ้มที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลจ้า พอเข้ามาหน้านี้ก็จิ้มตรงที่ฉลากของฉัน จิ้มดูรายละเอียดฉลากที่ถูกรางวัลแล้วก็จะมาสู่หน้านี้จ้า จะมีแถบแนะนำโชว์ขึ้นมาว่าให้เราถอนเงินเข้าสู่ G-Wallet ของเราไหม เราก็กดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กรอกรายละเอียดชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยจ้า กรอกบ้านเลขที่ที่อยู่ให้ตรงกับบัตรประชาชนของเราด้วยนะคะ
เราจะเลือกใส่ในแอปเป๋าตังใน G-Wallet หรือในแอป Banking หรือธนาคารของเราก็ได้นะคะ อยู่ที่ความสะดวกของเรา แต่ง่ายสุดคือใน G-Wallet จ้า
พอกรอกครบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปค่ะ ตรวจสอบอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วกดยืนยันจ้า เสร็จแล้วเขาให้ใส่รหัส 6 หลักของเป๋าตังของเราค่ะ ใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว ตังก็จะเด้งไปที่ G-Wallet ของเรานะคะ เดี๋ยวกลับไปดูที่ G-Wallet จ้า ย้อนกลับมาดูที่ฉลากที่เราถูกอีกทีจ้า ฉลากที่ถูกจะมีแถบสีเหลืองนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าเราถอนเงินเข้ามาใน G-Wallet ของเรา เราไปซื้อเลขอีกสักใบสองใบก่อนนะคะ เอาเลขที่ชอบจ้า เราก็กดซื้อไว้แบบนี้นะคะ กดเลือกแล้วก็ไปกดจ่ายเงินค่ะ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ฉลากมานะคะ ก่อนจะได้ฉลากต้องใส่รหัสเพื่อจ่ายเงินก่อนจ้า เสร็จแล้วเราก็จะได้ฉลากมานะคะ นี่ได้มา2ใบจ้า งวดต่อไปเราอาจจะได้รางวัลอีกนะคะ กลับมาค่ะ กลับมาดูเงินว่าเข้ากระเป๋าตังเราหรือยัง มาแล้วจ้า รวมกับของเก่าได้เหลืออยู่ 2,000 กว่าบาทนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า